ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2142 กลับสู่ศาลเซียน มังกรฟ้าหยิบไข่มุกมังกรออกมา7อัน พวกเขาแต่ละอันถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยมหาเซียนแห่งเผ่ามังกรที่ร่วงหล่น พวกมันบรรจุวิญญาณมังกรและครอบครองพลังของมหาเซียนขั้นไม่เหี่ยวเฉา มังกรฟ้าหยดเลือดเซียน7หยดลงไปในไข่มุกมังกร และหลอมรวมวิญญาณเซียน7หยดเข้าด้วยกัน มันก่อตัวร่างโคลนเงา7ตัวและมุ่งหน้าไปยังเรือเฟอร์รี่อีก7ลำร่างที่แท้จริงของเขาถูกส่งไปประจำการที่ทางเข้าเทียนคุน มันก็เพียงพอแล้วที่จะปราบปรามราชาเซียนขั้นที่9ส่วนใหญ่หลังจะเปิดใช้งานพลังไม่เหี่ยวเฉาด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของมังกรฟ้าแม้ว่ามันจะเป็นเพียงร่างโคลนเงาไข่มุกมังกรก็ตาม หากเขาพบกับผู้ฝนชั้นยอดจริงๆเขาก็สามารถปล่อยให้ร่างกายที่แท้จริงของเขาพุ่งเข้ามาได้ จางลั่วเฉินอยู่ที่ทางแยกเทียนคุนได้ไม่นาน เขาพาเจียงหยุนชงและหมออินและมุ่งหน้าไปยังเมืองเซียนตะวันออกด้วยเรือเฟอร์รี่มังกรขาว เมืองเซียนตะวันออกได้รับการคุ้มครองโดยจารึกโบราณ ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถบังคับเข้ามาได้ พวกเขาจึงต้องนั่งเรือเฟอร์รี่พิเศษลำนี้แทน แม้แต่หยานอูเซินก็แอบเข้าไปในเมืองเซียนตะวันออกและโจมตี หลังจากที่ถูกโจมตีโดยจารึกโบราณเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอย ในช่วงเวลาสั้นๆคำสั่งของจางลั่วเฉินก็แพร่กระจายไปทั่วเรือเฟอร์รี่ทั้ง8ลำ มันถูกเขียนด้วยร้อยแก้วศักดิ์สิทธิ์ตราบใดที่คนหนึ่งเข้าไปในเรือเฟอร์รี่ทั้ง8พวกเขาก็จะมองเห็นมัน จางลั่วเฉินเป็นคนเอาแต่ใจเกินไปนะจริงๆแล้วเขาจำกัดเราไม่ให้เข้าไปในเมืองเซียนตะวันออกและบังคับให้จ่ายหินเซียนให้กับเขา เขาคิดว่าผู้ฝึกฝนจากต่างโลกนั้นถูกรังแกได้ง่ายเหรอ เราไม่สามารถประนีประนอมในเรื่องนี้ได้เราไม่สามารถปล่อยให้จางลั่วเฉินทำทุกอย่างที่เขาต้องการได้ข้าไม่เชื่อว่าไม่มีใครสามารถปราบปรามเขาได้ พวกเราผู้ฝึกฝนจากทุกโลกได้เข้าร่วมในสงครามคุณความดี ไม่มีสถานที่ใดในโลกคุนหลุนที่เราไม่สามารถเข้าไปได้แม้แต่ที่เรียกว่าประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งเราก็ยังสามารถเข้าไปได้ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งแค่ไหนความเผด็จการของเขาก็มีขีดจำกัด เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปก็สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ทันทีผู้ฝึกฝนจากทุกโลกของศาลสวรรค์ต่อต้านและกดดันจางลั่วเฉิน แม้ว่าคนเหล่านี้จะคำรามเสียงดังมากแต่ก็ไม่มีใครกล้ากระทำการโดยประมาทเพราะมังกรฟ้าคอยเฝ้าเรือข้ามฟากทั้ง8ลำ เจียงหยุนชงยืนอยู่บนเรือมังกรขาวถอนหายใจและกล่าวว่า เมืองเซียนตะวันออกเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดในภาคตะวันออกมันเป็นดาวเคราะห์ที่มีค่าตามธรรมชาติยาเซียนจำนวนมากเกิดขึ้นทุกวันนอกจากนี้ยังมีสมบัติหายากทุกชนิด ไม่นานมานี้มีการค้นพบสมุนไพรเซียนแห่งความทุกข์ยากหยวนหุยซึ่งดึงดูดผู้ฝึกฝนระดับสูงจำนวนมาก ทรัพยากรการฝึกฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ถูกเอาออกไปแล้วโดยบุคคลภายนอก ผู้ฝึกฝนในท้องถิ่นของโลกคุนหลุนได้รับเงินเพียงเล็กน้อย และเราถูกรังแกทุกที่ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่จะออกคำสั่งห้ามเช่นนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะทำให้เกิดความไม่พอใจจากทุกฝ่ายแน่นอน อาจจะมีปัญหามากมาย เจียงหยุนชงเคยพักอยู่ที่เมืองเซียนตะวันออก และคุ้นเคยกับสถานที่นี้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเขาเป็นผู้ตื่นขึ้นอีกครั้ง เขาจึงเก็บตัวไม่เปิดเผย และจะไม่โจมตีเว้นแต่จะจำเป็น ไม่เช่นนั้นด้วยความแข็งแกร่งของเจียงหยุนชง เขาก็สามารถแย่งชิงสมบัติไปได้ จางลั่วเฉินพูดอย่างใจเย็น ถ้าข้ากลัวปัญหา ข้าคงไม่ยอมรับที่จะเป็นเจ้าชายแห่งภาคตะวันออก และยั่วยุผู้ฝึกฝนจากโลกสวรรค์หรอก ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน จางลั่วเฉินก็จะไม่ยอมถอย เมื่อสัมผัสได้ถึงความสงบของจางลั่วเฉิน เจียงหยุนชงจึงไม่พูดอะไรอีก แต่เขากล่าวว่า ด้วยพลังสมาธิของเจ้าในปัจจุบัน เจ้าสามารถควบคุมผนึกแห่งเปลวไฟได้ ไปที่หอคอยแห่งเปลวเพลิงก่อน แล้วรับผนึกแห่งเปลวไฟจากหยาหลัว จางลั่วเฉินได้รับตาผนึกแห่งเปลวไฟจากเฉินอี้หวา และกลายเป็นเจ้าชายคนใหม่แห่งภาคตะวันออก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพลังสมาธิของเขายังไม่ถึงระดับที่59 เขาจึงไม่สามารถควบคุมมันได้ ดังนั้นเขาจึงขอให้หยานหลัว ซึ่งเป็นหุ้นส่วนของเจียงหยุนชงเก็บมันไว้ ขณะที่จางลั่วเฉินยืนอยู่ห่างจากเมืองเซียนตะวันออก หยานหลัวยังรับผิดชอบในการฟื้นฟูจารึกโบราณอีกด้วย มิฉะนั้นเมืองนี้จะไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากหยานอูเซินได้ ข้าอาจจะไม่อยู่ในเมืองเซียนตะวันออกนานเกินไป ข้าจะเก็บผนึกแห่งเปลวไฟไว้ที่หยานหลัวนั่นแหละ ขอบคุณสำหรับการปกป้องเมืองเซียนตะวันออกนะ จางลั่วเฉินกล่าว สถานการณ์ปัจจุบันในโลกคุนหลุนค่อนข้างน่ากลัว จะต้องมีผู้ฝึกฝนระดับสูงที่มีพลังสมาธิถึงระดับที่59 เราต้องรับผิดชอบผนึกแห่งเปลวไฟ และอยู่ในภาคตะวันออกตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่าจางลั่วเฉินไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เจียงหยุนชงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ในฐานะเจ้าชายแห่งภาคตะวันออก เจ้าทำได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากเจ้ามีสิ่งสำคัญกว่าที่ต้องทำ เราจะช่วยเจ้าปกป้องด้านหลัง ไม่นานหลังจากนั้น เรือเฟอร์รี่มังกรขาวก็บินข้ามจารึกศักดิ์สิทธิ์เหนือเมืองเซียนตะวันออก และล่อนลงบนทวีปจินหงที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด เมื่อลงมาจากเรือเฟอร์รี่แล้ว เจียงหยุนชงก็แยกทางจากจางลั่วเฉินและรีบไปที่หอคอยเปลวเพลิง จางลั่วเฉินสัมผัสได้อย่างถ่องแท้ว่าการฝึกฝนของเจียงหยุนชงควรได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ เขาไม่มีกลิ่นอายพิเศษของผู้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ให้น้ำพุมังกรสุริยันจันทราแก่เขา ดังที่เจียงหยุนชงกล่าว เนื่องจากจารึกโบราณเปิดใช้งานได้ทันเวลา หยานอู่เซินจึงไม่สามารถสร้างความเสียหายกับเมืองเซียนตะวันออกได้มากเกินไป มีเพียง1หรือ2เขตเมืองในทวีปจินหงเท่านั้นที่รับผลกระทบ และในช่วงเวลานี้การบูรณะก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เมื่อเทียบกับก่อนที่โลกคุนหลุนจะกลายเป็นสนามรบเป็นคุณความดีจำนวนประชากรของเมืองเซียนตะวันออกก็เพิ่มขึ้นถึง10 เท่า นอกเหนือจากผู้ฝึกฝนในท้องถิ่นที่ลี้ภัยมาแล้ว ยังมีผู้ฝึกฝนระดับเซียนจำนวนมากจากโลกอื่นอีกด้วยมันวุ่นวายและซับซ้อนมากในการจัดการ หากมีอะไรผิดพลาดผู้บาดเจ็บจะต้องตกตะลึงอย่างไม่ต้องสงสัย จางลั่วเฉินและลั่วสวีตกลงที่จะพบกันที่ศาลเซียนดังนั้นเขาจึงไม่รอช้าอีกต่อไปและตรงไปยังเขตที่7ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเซียน สภาพแวดล้อมการฝึกฝนของศาลเซียนนั้นยอดเยี่ยมมาก ด้วยการฟื้นฟูเมืองเซียนตะวันออกมันกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกฝนมากขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เป็นเวลานานแล้วที่จางลั่วเฉินไม่ได้กลับมาที่ศาลเซียนเขาสงสัยว่ามีเพื่อนเก่าที่ศาลเซียนหรือไม่ ศาลเซียนที่ว่านี้ก็คือสำนักเซียนนะครับที่จางลั่วเฉินได้ไปเจอเซียนกระบี่เสวียนจีนะ จางลั่วเฉินมาถึงใจกลางของศาลเซียน ภูเขาเซียนโดยไม่แจ้งเตือนใครจากนั้นเขาเข้าไปในหุบเขาที่เต็มไปด้วยต้นแพร เนื่องจากการฟื้นฟูของภูเขาเซียนลูกแพรนกกระเรียนวิญญาณ 3,600 ตัวจึงเติบโตอย่างหรูหรามากขึ้นต้นไม้เต็มไปด้วยผลไม้และด้านล่างของต้นไม้ถูกปกคลุมไปด้วยดอกลูกแพรสีขาวเหมือนหิมะ หลังจากผ่านสวนลูกแพรไป จางลั่วเฉินก็มาถึงหน้าผาสีดำสูงชันเขาเหลือบมองน้ำตกที่ตกลงมาในแนวตั้งและในที่สุดก็ได้จ้องมองไปที่แท่นหินที่ผิดปกติที่ด้านล่างของหน้าผา ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็เห็นชายชรามีหนวดเคราและผมสีขาวสวมชุดคลุมสีขาวยิ้มให้เขา นี่คือที่ที่เขาฝึกฝนกับเซียนกระบี่เสวียนจีอาจกล่าวได้ว่าเส้นทางของเขาในฐานะผู้ฝึกฝนกระบี่เริ่มต้นที่นี่ จางลั่วเฉินเต็มไปด้วยความเคารพและความกตัญญูต่อเซียนกระบี่เสวียนจี เขาไม่เพียงแต่สอนเส้นทางกระบี่ให้เขาเท่านั้นแต่เขายังช่วยเขาด้วยเมื่อจักรพรรดิหญิงชื่อเหยาสั่งให้เขาถูกจับ หลังจากนั้นเขายังต่อสู้จนตายกับเซียนกระบี่จิวโหยวแทนที่จางลั่วเฉินข้าสงสัยจังเลยว่าตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหน เขากำลังทำสิ่งสำคัญอะไรอยู่ จางลั่วเฉินกระซิบ สิ่งที่เรียกว่ายมโลกเป็นส่วนหนึ่งของสารนรกและเต็มไปด้วยอันตราย จางลั่วเฉินกังวลมากว่า เซียนกระบี่เสวียนจีจะตกอยู่ในอันตราย น่าเสียดายที่เขายังมีหลายสิ่งที่ต้องทำในโลกคุนหลุนดังนั้นเขาจึงไม่สามารถรีบไปที่ยมโลกได้ จางลั่วเฉินเดินช้าๆไปยังแท่นหินดวงตาของเขามืดมน ไม่มีข่าวเกี่ยวกับอาจารย์ของเขาและมีเพียงเขาและชิงเซียวเท่านั้นที่เหลืออยู่ในหมู่ลูกศิษย์เมื่อนึกถึงจูหงเทา ว่านเขอและหลิงซูหัวใจของจางลั่วเฉินก็ปวดร้าวเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความโกรธอันไม่มีสิ้นสุด จางลั่วเฉินจะไม่มีวันลืมว่าจูหงเทาและศีรษะของคนอื่นๆถูกแขวนไว้ที่ประตูห้องโถงในตำหนักหยินหยางและระเบิดต่อหน้าเขาแต่เขาทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าจางลั่วเฉินแข็งแกร่งพอโศกนาฏกรรมก็คงไม่เกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานจางลั่วเฉินก็เดินออกมาจากหุบเขาและมาถึงด้านนอกของภูเขาเซียน จางลั่วเฉินยังจำได้ว่า เขาฝึกฝนกับเซียนกระบี่เสวียนจีที่นี่ เขาได้ต่อสู้กับอ๋าวซินเหยียน ซึ่งปฏิเสธที่จะยอมรับเขาเป็นหัวหน้าที่นี่เช่นกัน อ๋าวซินเหยียนเป็นลูกสาวที่น่าภาคภูมิใจของเผ่าครึ่งคนครึ่งมังกร นางมีจิตวิญญาณการต่อสู้ของเผ่าครึ่งคนครึ่งมังกร ดังนั้นนางจึงอวดดีมาก อ๋าวซินเหยียนพ่ายแพ้กับจางลั่วเฉินในการต่อสู้ครั้งนั้น ตั้งแต่นั้นมานางก็เชื่อฟังเขา แม้ว่าอ๋าวซินเหยียนจะกลายเป็นเจ้าหญิงเทพมังกร แต่นางยังคงเรียกจางลั่วเฉินในฐานะหัวหน้าเหมือนเมื่อก่อน บางสิ่งเปลี่ยนไป แต่บางสิ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลง จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน ภาพปรากฏชัดเจนในใจของเขา ราวกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ หลังจากพลิกผันหลายครั้ง จางลั่วเฉินก็มาถึงจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ศาลเซียน บันไดสู่สวรรค์ ในตอนนั้นจางลั่วเฉินเป็นเพียงผู้ฝึกฝนในขั้นสวรรค์ เขาไม่ได้อยู่ในสายตาครึ่งเซียนหรือเซียน และเขาจำเป็นต้องเงยหน้ามองขึ้นมองพวกเขา หลายปีผ่านไปในชั่วพริบตา ตอนนี้จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่จุดสุดยอดด้านล่างขั้นมหาเซียน มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเขาทุ่มเทไปมากแค่ไหน จางลั่วเฉินก้าวสู่บันไดสวรรค์ ภาพอดีตของเขาแวบขึ้นมาในจิตใจของเขา โดยการฝึกฝนและความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา ไอพลังเซียนแห่งบันไดสู่สวรรค์ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเขาได้เลย ก่อนที่เขาจะรู้ตัว จางลั่วเฉินก็มาถึงจุดสิ้นสุดของบันไดสวรรค์และเข้าไปในห้องโถงของพระราชวัง ห้องโถงในวังแห่งนี้เป็นสถานที่พิเศษ มีรูปปั้นหินของเซียนที่เดินออกจากศาลเซียนมาหลายชั่วอายุคนเพื่อสักการะชั่วนิรันดร์ มีเพียงผู้ที่กลายเป็นครึ่งเซียนเท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติที่จะเข้าได้ มีรูปปั้นหินมากมายในห้องโถงของพระราชวัง พวกมันอัดแน่นและเหมือนมีชีวิต ปล่อยไอพลังเซียนที่แข็งแกร่งและอ่อนแอออกมา ด้านหน้ารูปปั้นหินเหล่านี้มีแท่นหินอยู่ บางคนมีบรรณาการในขณะที่บางคนว่างเปล่า นี่เป็นประเพณีของศาลเซียนด้วย เซียนทุกคนจะต้องทิ้งสมบัติไว้ในห้องโถงของพระราชวัง จางลั่วเฉินมองไปรอบๆ และเห็นรูปปั้นหินที่เป็นของเขา อย่างไรก็ตาม รูปปั้นหินนี้ดูธรรมดา และไม่มีพลังเซียนใดๆ เป็นเรื่องปกติที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อศาลเซียนแกะสลักรูปปั้นหินนี้ให้เขา ร่างที่แท้จริงของเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น ฟุบ ทันใดนั้นราวกับว่ามีความรู้สึกบางอย่าง จางลั่วเฉินและรูปปั้นหินก็เชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์ กฎฟ้าดินในห้องโถงของพระราชวังทั้งหมดเริ่มมีผลในเวลานี้ ทันใดนั้นรูปปั้นหินธรรมดาก็เพิ่มเสน่ห์อันศักดิ์สิทธิ์และมอบไอพลังเซียนทรงพลังออกมา ในขณะนี้รูปปั้นหินก็ถึงระดับเซียนในที่สุด จางลั่วเฉินมองดูรูปปั้นหินที่ดูเหมือนเขาทุกประการ ราวกับว่ากำลังมองในกระจก อย่างไรก็ตามไอพลังที่รูปปั้นหินเปล่งออกมานั้นทำให้เขารู้สึกไม่คุ้นเคยเล็กน้อย ราวกับว่าเขาไม่รู้ซ้ำว่าเขาเป็นใครอีกต่อไป มันก็แค่รูปปั้นหินแล้วนะ จางลั่วเฉินขจัดความคิดที่กวนใจเขา เขานำอาวุธเซียนออกมาและวางมันไว้บนแท่นหินด้านหน้ารูปปั้นหิน ไม่ว่ายังไงเขาก็ยังคงเป็นสมาชิกของศาลเซียน เขาไม่เคยลืมรากเหง้าของเขา ตั้งแต่สมัยโบราณจำนวนผู้ฝึกฝนระดับเซียนที่เกิดในสำนักเซียนต้องมีจำนวนมหาศาลจะต้องมีมากกว่า200 หรือ 300 คน เมื่อมองไปที่รูปปั้นหินหลายร้อยรูปในห้องโถงจางลั่วเฉินอดไม่ได้จะกระซิบ จางลั่วเฉินมีความคิดเขาปลดปล่อยพลังสมาธิของเขาและตรวจสอบพวกเขาอย่างระมัดระวัง การตรวจสอบนี้ทำให้เขาค้นพบบางสิ่งบางอย่างจริงๆปรากฏว่ามีช่องว่างในห้องโถงของพระราชวังมันถูกซ่อนไว้มาก แม้แต่ผู้ฝึกฝนมิติธรรมดาก็ไม่สามารถค้นหามันได้ ช่างเป็นกำแพงมิติที่แข็งแกร่งจริงๆ แม้ว่าข้าจะบรรลุมิติปัจจุบันของข้าแล้วข้าก็ไม่สามารถฝ่าฟันมันไปได้ ดูเหมือนว่ามิติพับนี้ไม่ง่ายเลยต้องมีความลับใหญ่ซ่อนอยู่ จางลั่วเฉินกล่าว สำนักเซียนมีรากฐานที่ลึกซึ้งเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขาที่จะมีความลับ แม้ว่าจางลั่วเฉินจะอยากรู้อยากเห็นแต่เขาก็ไม่ได้สอบสวนอย่างหุนหันพลันแล่น ทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็หันกลับมาและมองไปที่ทางเข้าห้องโถงเซียน มีชายวัยกลางคนอายุประมาณ50มีแขนกว้างผิวสีบลอนด์และเต็มไปด้วยพลัง จางลั่วเฉินขยับตัวและเดินเข้ามาข้างหน้าเขาโค้งคำนับและกล่าวว่า คารวะอาจารย์ เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเลยจิ้งอาจารย์คนแรกของจางลั่วเฉิน ดังสุภาษิตที่ว่าเมื่อเป็นอาจารย์แล้วย่อมเป็นอาจารย์ตลอดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเลยจิ้งช่วยเขามามากจางลั่วเฉินจะไม่มีวันลืมมัน เมื่อเขากลับมายังโลกคุนหลุนครั้งแรกจางลั่วเฉินเคยพบกับเลยจิ้งครั้งหนึ่งในเวลานั้น เลยจิ้งเป็นเพียงครึ่งเซียนในสาขาของสำนักต่อสู้เมืองอู่ในประเทศเชียนสุยเขาไม่คาดหวังที่จะเห็นเขาในศาลเซียนในครั้งนี้ นอกจากนี้เลยจิ้งยังได้ควบแน่นต้นกำเนิดเซียนและกลายเป็นเซียนที่แท้จริง บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเลยจิ้งสามารถกลับมาที่ศาลเซียนจากประเทศเชียนสุยได้ เลยจิ้งรีบช่วยจางลั่วเฉินขึ้นมาล้อเลียนเขาว่า ตอนนี้เจ้าเป็นผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งที่สุดที่ต่ำกว่ามหาเซียนแล้วข้าไม่สามารถให้เจ้าโค้งคำนับข้าได้ ไม่ว่าข้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนข้าก็ยังเป็นศิษย์ของท่านนะหรืออาจารย์ไม่พอใจกับข้าเหรอ จางลั่วเฉินลุกขึ้นและล้อเลียน เลยจิ้งอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ <laughs> ใช่ข้าจะไม่พอใจได้ยังไงการมีเจ้าเป็นลูกศิษย์เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของข้านอกจากนี้เจ้าหมายความว่าอะไรยังคิดว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์เมื่อหลายปีก่อนอีกงั้นเหรอ จางลั่วเฉินหัวเราะ คนที่เคยดูถูกข้าได้เปลี่ยนทัศนคติไปอย่างสิ้นเชิงข้าไปที่สำนักต่อสู้ธนาคารเมืองอู่ในประเทศเชียนซุยเพราะข้าทนไม่ไหวจนกระทั่งข้าทะลวงไปถึงระดับเซียนข้ากลับมาที่ศาลเซียน เมื่อได้ยินเช่นนี้จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ <laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะพบท่านที่ศาลเซียนได้ยังไงขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยที่ได้เป็นเซียนนะ เฮ้ยทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณต้นกำเนิดเซียนที่เจ้าทิ้งเอาไว้เมื่อครั้งที่แล้วไม่อย่างนั้นข้าไม่รู้ว่าข้าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเป็นเซียนได้ข้าไม่สามารถขออะไรได้มากกว่านี้หลังจากที่กลายเป็นเซียน ดวงตาของเลยจิ้งเต็มไปด้วยความสุข เลยจิ้งเดินเข้าไปในห้องโถงเซียนและโบกมือเพื่อหยิบรูปปั้นหินที่เป็นของเขาออกมาเขายังทิ้งสมบัติไว้ ข้าเลยจิ้งในที่สุดก็สามารถฝากชื่อของข้าไว้ในประวัติศาสตร์ของศาลเซียนได้แล้ว ดวงตาของเลยจิ้งเต็มไปด้วยความตื่นเต้น การทิ้งรูปปั้นหินไว้ในโถงเซียนถือเป็นเกียรติสูงสุดของลูกศิษย์ทุกคนของสำนักเซียน ซึบ ทันใดนั้นลำแสงแห่งเซียนก็บินลงมาจากท้องฟ้า จางลั่วเฉินเอื้อมมือออกไปคว้ามันไว้มันคือสัญญาณแสงส่งข่าวที่ลั่วสวีส่งมา จางลั่วเฉินเหลือบมองมันและพูดกับเลยจิ้งว่าอาจารย์ ข้าไม่ได้ต้องคุยกับอาจารย์ใหญ่ลั่วข้าจะไปพบท่านหลังจากข้าเสร็จแล้ว ลืมมันซะ เรามาดื่มกันสักหน่อยดีกว่าข้ามีสุราดีๆมากมายเลย มาเพื่อทำธุระก็ทำธุระก่อนสิอย่าปล่อยให้อาจารย์ใหญ่ลั่วรอข้ามีเวลาอีกมากมาย เลยจิ้งพยักหน้ารอยยิ้มบนใบหน้าของเขาสดใสขึ้น ไม่เหมือนกับคนอื่นๆไม่ว่าจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งแค่ไหนเลยจิ้งก็ไม่รู้สึกกดดันใดๆเขารู้ว่าจางลั่วเฉินเป็นคนแบบไหน โดยไม่ชักช้าต่อไปจางลั่วเฉินใช้การเคลื่อนย้ายมิติใหญ่และจากไปเนื่องจากลั่วสวีมาถึงเมืองเซียนตะวันออกก็ถึงเวลาที่จะแลกเปลี่ยนต้นชาเซียนโบราณ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม นี่ชอบจังเลยเวลาที่พี่เฉินมาพบเจอกับคนเก่าๆบรรยากาศมันดูคลายเครียดดีนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน